ดูจากสภาพตรงนั้นไม่น่าไปได้นะครับ ดงหนามเต็มเลย น่าจะ หาทางใหม่แป๊บนึง มันมีลายทางเดินเก่าอยู่นะครับ แต่ว่าทางมันเลือนลางไปแล้ว เดินเองก็งงเอง น่าจะเป็นทางนี้ มันมีร่องอยู่ เกี่ยว โห ยุงอย่างเยอะ ป่าไผ่ ยุงเยอะหนามก็เยอะด้วย ตอนนี้อยากออกจากป่าไผ่ให้ไวที่สุด ก่อนที่ยุงจะหาม เห็นยุงไหม โหเต็มเลย ตอนนี้รู้สึกว่าผมเดินบนไหล่เขานะครับ น่าจะผิดทาง ผิดลายมากกว่า มันน่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนู่นครับ นู่นข้างบนนู่น แต่เราลงมาข้างล่าง ทางมันก็เลยเฉียงๆหน่อย โอ้ยหนามเยอะเลย เนี่ยใช่หมดเลยนะครับ